บางน้ำสีแดงเข้มนั่นคักจริง
มาแล้วค่ะ วันนี้ที่ดงหลวงค่ะ ก็ได้ยินจะมาบอก
เจ้ามาดึง
<laughs>
มาลืมได้งา
วันนี้ชุดสีน้ำเงินนะคะ
เป็นตานายคักแท้น้องคนเอา
งานนี้เฮาเลื่อนมาจากปีก่อนที่ฝนตก
บ่ผิดหวังจากเจ้า เจ็บเจ็บนี่เกือบเป็นตาย
แต่ว่าปีนี้อากาศดีค่ะ
คุณตัวน้อง
กะสิมียิบยิบยำยำแน่แต่ว่าก็บ่ได้เป็นอุปสรรคเพราะว่าเนี่ยเห็นว่าบ่เห็นฝน เพราะว่าฝนไม่ตก
นั่งมือนั่งมองจักสิห้องใส่พาย
ชื่อ มักชุดนี้มันเดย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 ไหม
สุดท้ายก็ต้องทำใจ
มันเป็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อวยพรชัยให้เจ้าสุขขา
ร้องไห้ไก่น้องหานบอก
ต่อจากนี้ไปบ่เสือผู้ใด ยานมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนา อยู่ตามประสา หนุ่มนา คนจน ขอบคุณหลายๆครับ
รุ่นนี้เขาว่าเจ้ามีสิบสองสี
เสียงกำลังใจหนาเวทีดังๆเลยจ้า
สุดเด็ด
หลายปะครับ
สีขาว สีดำสีนี้
เขาเจ้าถามว่าเป็นปีก็ดอก
เขาเรียกว่าคอลเลกชัน
ฝนตกจะไปสามจนหอด
ตกบ่แม่นน้ำน้ำไหลคือจังน้ำตกนี่แหละ น้ำมันไหลพืดไปแหมคือจังน้ำตกแม่น เขาก็เลยบ่ได้เล่น
เสียงปรบมือต้อนรับศิลปินจากเมืองหมอแคน
เออ
คุณแอนอรดีครับ
ปีนี้เจ้ามาฝนบ่ตก <laughs> ปีนี้ซ้อมาฝนบ่ตกค่ะ เป็นที่น่ายินดี
ทำงานจริงจังและหลอกหาม
<laughs>
เขียว
อ่า ปังปังสู้ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ